คุณรู้หรือไม่ ใน1ปีมีคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุการขับขี่กี่คน คนไทยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุประมาณ 13,000 คนในปีพุทธศักราช 2564 เฉลี่ยเป็นผู้ชาย 77.39% ผู้หญิง 22.61% และที่สำคัญอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้เกิดจากรถจักรยานยนต์ 81% รถยนต์แค่ 19% ดังนั้นทางห้องยูโซของเราจึงเห็นความสำคัญและจะปลูกจิตสำนึกวินัยในการขับขี่จึงจัดกิจกรรมการอบรมเรื่องถนนปลอดภัยในสถานศึกษาลดอุบัติเหตุอุบัติภัยขับขี่ปลอดภัยเสริมวินัยจราจรขึ้นมามีวิทยากรจากหน่วยงานจราจรสถานีตำรวจภูธรวังว่าโดยร้อยตำรวจเอกพิทักษ์บุญราศีรองสารวัตรป้องกันปราบปรามเป็นประธาน การอบรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อปลูกจิตสำนึกรักและสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของนักเรียนในสถานศึกษา 2. เพื่อรณรงค์และส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจรและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง 3. เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนและชุมชนมีกิจกรรมด้านความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่อง 4. เพื่อเป็นการบูรณาการให้เยาวชนและชุมชนมีส่วนร่วมในการรณรงค์ลดอุบัติเหตุ 5. เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางและขยายผลไปยังบุคคลอื่นและกลุ่มเพื่อนนักเรียนด้วยกัน 6. เพื่อให้นักเรียนที่มีหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายสามารถปฏิบัติงานด้านการจราจรได้อย่างคล่องแคล่วถูกต้องตลอดจนเฝ้าระวังสอดส่องดูแลกลุ่มนักเรียนที่มีพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ 7. เพื่อให้เจ้าหน้าที่และสถานศึกษาได้มีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานด้านการจราจร ผลที่คาดว่าจะได้รับ 1. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง 2. นักเรียนมีจิตสำนึกรับผิดชอบตระหนักถึงอุบัติภัยบนท้องถนนและมารยาทที่ดีในการขับขี่ยวดยานพาหนะต่างๆ 3. ลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุและความสูญเสียต่อชีวิต ร่างกายและทรัพย์สิน 4. นักเรียนที่เข้ารับการอบรมทุกคนสามารถที่จะฝึกปฏิบัติงานด้านการจราจรได้ 5. กลุ่มที่มีพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ลดจำนวนลง และมีข้อมูลในการควบคุมการกำกับดูแล สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนขับขี่กันอย่างปลอดภัยนะ บ๊ายบาย